ตอนที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ร้องเพลงอกหักรักคุดบนเวที เอฟ ซี ของนางเอกหมอลำกลับมาต่อว่าเขาต่างๆนานาหาว่าแซะหาว่ากระแนะกระแหน แต่ในยามนี้ในยามที่นางเอกหมอลำแล้วก็พระเอกลิเกทำการแสดงในช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มกันบนเวที และโซเชียลถามว่านั่นมันเป็นการแสดงที่เหมาะสมหรือไม่ เอฟ ซี ของนางเอกหมอลำนะคะ กลับมาตอบโต้ว่าให้เปิดใจกว้าง นั่นมันคือการแสดง สองมาตรฐานชัดๆเลย สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิคทุกๆคนเลย และก็สวัสดีบรรดา เอฟ ซี ของทางด้านนางเอกหมอลำ แล้วก็พระเอกลิเกนะคะ เป็นอ่าอยากจะออกมาพูดในความรู้สึกของเราที่เป็น เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ซึ่งในมุมมองของแต่ละคนมองต่างกันแน่นอนค่ะ เราก็มองอีกแบบ คุณก็มองอีกแบบ แต่ทำไมในยามที่เวลาคุณมาต่อว่าเขาเนี่ยคุณแบบว่ากระหน่ำเลย ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันคือการแสดงด้วยหรือไม่คะ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เป็นศิลปิน เป็นนักร้อง เป็นเจ้าของวง ดังนั้นการที่เขาขึ้นไปแสดงบนเวทีขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีอ่ะ ถ้าเกิดพวกคุณเปิดใจกว้าง แล้วมองว่านั่นมันคือการแสดง มันไม่ใช่เป็นการแซะ มันไม่ใช่เป็นการกระแนะกระแหน คิดว่าพวกคุณก็น่าจะ มีความสุขในการมองโลก แต่พวกคุณอยากที่จะกระหน่ำ อยากที่จะต่อว่า อยากที่จะทำร้ายเขา พวกคุณก็เลยจับผิดอยู่ตลอดเวลาเลยว่านั่นมันคือการแซะเอาอีกแล้ว เพลงอกหัก เพลง อะไรต่างๆนานาที่มันจะพูดถึงเรื่องของการโดนหักหลังบ้างและอดีตบ้าง ช้ำรักบ้าง ผู้คุณก็หาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะจ้องแต่จะทำร้ายนางเอกหมอลำ ซึ่งจริงๆแล้วเขาทำการแสดงและเพลงพวกเนี้ย หลายๆคนเขาก็ร้องกัน หลายๆวงเขาก็ร้องกัน แต่พอเวลาเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พวกคุณกลับไปจับผิดหาว่าเขาจ้องจะทำร้ายจ้องจะใช้สื่อโซเชียลนี่แหละในการเล่นงานนางเอกหมอลำ แต่ทีเนี้ยในปัจจุบันนะเวลาเนี้ยณตอนเนี้ย นางเอกหมอลำก็โดนกระแสสังคมตรงนี้แหละตีกลับบ้างในเรื่องของการแสดงที่ค่อนข้างจะไม่เหมาะสมหรือไม่ แต่พวกคุณกลับเรียกร้องให้สังคมให้คนในโซเชียลเนี่ยเปิดใจกว้างในการมอง และบอกว่านั่นมันคือการแสดง พวกคุณก็ชักแม่น้ำกี่สายก็แล้วแต่มากองรวมกัน และบอกว่าโอ้หนังเกาหลีญี่ปุ่นหนังฝรั่งนู่นนี่นั่น เขาก็ทำกันมันคือการแสดง อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าฟ้าจะชักแม่น้ำทุกสายแล้วมาพูดกับพวกคุณบ้างล่ะว่า นักร้อง ทุกวงอ่ะเขาก็ร้องเพลงอกหักรักคุดกันช้ำรักกันโดนทรยศหักหลัง โดนนอกใจกันแล้วทำไมพวกคุณไม่คิดว่าพวกคนเหล่านั้นน่ะกำลังกระหน่ำกันแซะนางเอกหมอลำล่ะ ในเมื่อว่าพวกคุณพยายามที่จะให้เราเน่ะเปิดใจกว้างและก็มองว่าการแสดงบนเวทีของพวกเขาทั้งสองคนมันคือการแสดงดังนั้นการร้องเพลงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันก็คือการแสดงเช่นเดียวกันค่ะ หลายๆคนบนเวทีโตเกียวมิวสิคเขาก็ร้องเพลงอกหักรักคุดกัน ทำไมพวกคุณไม่คิดว่าโอ้ยนั่นน่ะมันคือการแซะล่ะคะในเมื่อคนอื่นร้องได้แต่ห้ามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ร้องอยู่คนเดียวดังนั้นนะคะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะร้องเพลงอะไรที่เป็นการหักหลังกันเลยเพราะถ้าเกิดร้องเมื่อไหร่พวกคุณก็จะลงทัณฑ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทันทีเลยว่าเขาไม่แมนไม่เหมาะสมและพวกคุณก็ดูหมิ่นดูถูกบูลลี่ต่างๆนานาหาว่าเขาปากผู้หญิงบ้างละหาว่าไม่ยอมจบหาว่ายังอยากที่จะกลับมาง้อคืนดีเขาไปไกลแล้วก็ไม่มีทางที่จะกลับมาหรอกเพราะการที่เขาร้องเพลงอะไรที่มันอกหักหรือว่าร้องเพลงที่เกี่ยวกับการโดนหักหลังมันเหมือนกับผู้คุณกำลังกำลังที่จะ ชักแม่น้ำทุกสายกำลังที่จะมโนว่าเขากำลังคิดถึงอดีตอย่างนั้นเหรอคะเพราะพวกคุณโยงอย่างเงี้ยพวกคุณก็เลยกระหน่ำกันว่าเขาต่างๆนานาหาว่าเป็นเกย์บ้างหาว่าไม่แมนบ้างหาว่าปากผู้หญิงหาว่าหน้าตัวเมียต่างๆนานาที่พวกคุณจะสรรหากันมาต่อว่าผู้ชายคนนี้ ทั้งๆที่เขาก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุดทำหน้าที่ของศิลปินที่สามารถร้องได้ทุกเพลงจะดีไม่ดีใน ประสาทการรับรู้รับฟังของใครไม่เกี่ยวแต่เขาเขาร้องเพลงเขาร้องเพลงเพื่อทุกคนที่มาให้กำลังใจเขาและทำในส่วนที่เขารักเขาชอบเขาชอบการร้องเพลงเขาชอบการ entertain ดังนั้นฟ้าอยากจะบอกว่าเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีที่สุดบนเวที ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผู้ชายคนนี้แล้วเป็นคนอื่นพวกคุณรุมเขาต่างๆนานาทั้งคำพูดดูถูกเหยียดหยามต่างๆน่ะพวกคุณคิดว่าพวกคุณจะรอดจากกฎหมายเหรอคะ เขาเหล่านั้นจะใช้สิทธิ์ทางกฎหมายเล่นงานพวกคุณเพราะว่าคำพูดคำจาเหยียดหยามเขาต่างๆนานาแม้กระทั่งแบบว่าออกมาออกมา discredit ว่าเขามาแต่ตัวบ้างอะไรบ้างทั้งๆที่พวกคุณก็ไม่ได้รู้ดีพวกคุณไปเห็นเงินในบัญชีเขาเหรอคะว่าในวันที่เขามาเอ่อมีชีวิตคู่เขามาแต่ตัวแบบไม่ได้มีอะไรมาเลย อย่างน้อยๆที่พวกคุณจะเห็นเลยพวกคุณไม่ได้เห็นเงินในบัญชีเขาแต่สิ่งที่พวกคุณเห็นและพวกคุณไม่สามารถปฏิเสธได้เลยก็คือ ความสามารถค่ะ นี่คือสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โชว์ให้ทุกคนเห็นโดยที่ไม่ต้องไปดูเงินในบัญชีเลย คือความสามารถของเขาที่ไม่ว่าเขาจะยืนอยู่บนเวทีไหน ยืนอยู่กับใคร เขาสามารถที่จะโดดเด่นได้ทุกเวที ที่ผ่านมาเขาได้อยู่กับอดีต ได้ช่วยกันสร้าง ได้ช่วยกันทำทุกอย่าง ให้แบบว่าโด่งดังกัน มันไม่ใช่เขาไปเกาะบารมีค่ะ เขาไปแสดงความสามารถ แต่บังเอิญว่ามันมีพื้นที่ มันมีเวที ให้คนที่มีความสามารถอย่างผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้แสดงความสามารถไง แต่ทีเนี้ยพวกคุณกลบในส่วนตรงนั้นหมดเลย แล้วเอาความรู้สึกนึกคิดของพวกคุณอย่างเดียว เพราะว่าพวกคุณรักอีกคนหนึ่ง แต่พวกคุณไม่ชอบเขา พวกคุณก็เลยพยายามที่จะปกปิดในส่วนที่เขาเก่ง ในส่วนดีของเขา และพยายามหาจุดเล็กๆ เพื่อที่จะมา discredit เขาให้ได้เลย นั่นก็คือการที่เขาร้องเพลงเกี่ยวกับเรื่องอดีต เรื่องช้ำรัก และหาว่าเขาแซะ แล้วณตอนนี้ล่ะคะ ณตอนนี้คนที่พวกคุณรักกำลังอยู่ในกระแสของสังคม ถามถึงความเหมาะสมหรือไม่ พวกคุณก็พยายามหาทุกวิถีทางว่ามันคือการแสดง สำหรับพวกเราก็เช่นเดียวกันค่ะ เขาทำการแสดงของพวกเขาบนเวทีได้อย่างสุดความสามารถ ทีนี้นะคะ พวกคุณก็ไปสู้กันทางสังคมก็แล้วกันค่ะ ในการที่พวกคุณแบกในส่วนที่พวกคุณรักพวกคุณชอบ ส่วนพวกเราไม่ต้องแบกเลยค่ะ เพราะว่าคนคนนี้ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เขาทำแต่เรื่องดีๆสู่สังคม และก็ทำให้เจริญขึ้นและเจริญขึ้นในทุกๆวัน เราจะ support ผู้ชายคนนี้ตลอดไปค่ะ แล้วพวกคุณล่ะคะ พวกคุณจะเป็น the แบกและ support คนที่พวกคุณรักได้นานแค่ไหน เอาเป็นว่ารักใครก็รักมันชอบใครก็ชอบมันกันแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ